ก็หลายๆคนนัดหมายกันก่อนเวลานัดหมายอาจารย์ปานเทพด้วยนะเพราะว่าจะต้องเข้าพื้นที่แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมนัดหมายไว้กับกลุ่มกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับไฮไลท์สำคัญอาจารย์ปานเทพบอกแล้วมีแน่นอนมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแน่นอนช่วงเวลา
ใช่ค่ะ
3 ทุ่มนี่แหละนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่จะต้องจับตามองทีเดียวครับขณะที่นายกรัฐมนตรีเองวันนี้ให้สัมภาษณ์แล้วก็แถลงหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับบอกว่าในส่วนของการปรับคณะรัฐมนตรีตอนนี้ทุกอย่างลงตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วรอตรวจสอบคุณสมบัติก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้ายืนยันว่าตนไม่นั่งควบกลาโหมแถมยังถามสื่อกลับด้วยว่าทำไมสนใจจังกระทรวงกลาโหมนอกจากนี้ยังหน้านิ่งตอบสื่อนะครับบอกว่าปมคลิปเสียงที่เกิดขึ้นนั้นดิฉันก็ไม่ได้ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียหายครับ
ค่ะ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการปรับครม.ว่าลงตัวดีไม่มีอะไร ได้คุยกับหัวหน้าพรรคทุกคนแล้วต่อไปจะเป็นเรื่องการส่งรายชื่อเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติเมื่อเรียบร้อยจะนำขึ้นทูลเกล้า ผู้สื่อข่าวถามว่าคาดว่าจะนำขึ้นทูลเกล้าได้เมื่อไหร่นายกบอกว่ายังไม่แน่ใจเพราะต้องรอว่าจะส่งรายชื่อหลังตรวจสอบคุณสมบัติกลับมาเมื่อไหร่เพราะได้ส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติบ้างแล้ว เมื่อถามถึงปัญหาภายในพรรครวมไทยสร้างชาติว่าจบแล้วหรือยังนายกบอกว่าจบแล้วไม่มีอะไร เมื่อถามว่ามีข่าวว่านายพีรพันธ์ในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออกข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร นายกยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่จริงไม่มีการกดดันใดๆเกิดขึ้นได้คุยกันตามปกติวันที่มีรูปปรากฏที่ไปคุยกันที่โรสวูดก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วและพรรคร่วมรัฐบาลก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากและให้กำลังใจบรรยากาศผ่านไปด้วยดีนะครับฟังเสียงท่านนายกครับ
ค่ะเป็นเรื่องของ ราคาค่าแรงขั้นต่ำนะคะก็ให้กระทรวงแรงงานค่ะเร่งนำมาตรการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำพิจารณาเร่งด่วนนะคะเพื่อจะให้ทันการขึ้นค่าแรงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ค่ะเชิญคำถามค่ะ ลงตัวค่ะลงตัวดีค่ะไม่มีอะไรก็ได้คุยกับหัวหน้าพรรค ทุกๆคนแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการส่งชื่อ นะคะเข้าตรวจสอบคุณสมบัติค่ะถ้าเมื่อเรียบร้อยแล้ว มีการทูลเกล้าต่อไปค่ะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องรอก่อนว่า ส่งกลับมาเมื่อไหร่เพราะว่าเราส่งไปบ้างแล้วด้วยนะคะในเรื่องของการส่งชื่อไปตรวจคุณสมบัติค่ะ อะไรนะคะ จบแล้วค่ะไม่มีอะไรค่ะ โอ้ไม่จริงค่ะ <laughs> ไม่จริงเลยค่ะ
เมื่อถามว่าจะมีเสียงมาเติมให้กับรัฐบาลอีกหรือไม่นายกบอกว่าตอนนี้เสียงของพรรคร่วมรัฐบาลยังโอเคยังแข็งแรงอยู่ถามถึงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นายกบอกว่าขอให้ final อีกทีจะบอกอีกทีขอยังไม่เปิดเผยชื่อใดๆทั้งสิ้นเมื่อถามย้ำว่านายกมีความคิดจะนั่งควบกลาโหมด้วยตัวเองหรือไม่นายกยืนยันว่าไม่ควบแน่นอน เมื่อถามถึงสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้ยึดหลักอะไร ในการวางตัวคนจะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม นายกบอกว่าทุกกระทรวงเราต้องช่วยกันบูรณาการไม่ใช่เฉพาะกระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง ดังนั้นต้องเป็นคนที่ดูแลเรื่องนี้ได้เพราะขณะนี้รัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเป็นรองนายกรวมถึงรัฐมนตรีช่วย ก็ทำงานกันอย่างแข็งขันร่วมกับกองทัพ เห็นได้จากการดูบริเวณชายแดนที่มอบอำนาจกองทัพเพื่อดูหน้างานบริหารจัดการให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ซึ่งทุกอย่างราบรื่นดี เมื่อถามว่ารัฐมนตรีกลาโหมจำเป็นต้องเป็นทหารหรือไม่นายกย้อนถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ทุกคนสนใจกระทรวงกลาโหมเป็นพิเศษจังเลย ขณะที่ผู้สื่อข่าวตอบกลับว่าเพราะเป็นช่วงที่มีสถานการณ์ชายแดนในขณะนี้ เมื่อถามว่าศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะรับเรื่องที่มีผู้ร้องให้ศาลสั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประเมินเรื่องนี้อย่างไร นายกบอกว่าเราประเมินเรื่องนี้และพร้อม หากจะต้องให้ข้อมูลและชี้แจงเพราะคลิปเสียงที่หลุด เป็นเรื่องที่ผู้นำแต่ละประเทศใช้เจรจากันอยู่แล้ว และเห็นได้ชัดว่าในคลิปดิฉันไม่ได้ได้อะไร และไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียอะไร และจุดประสงค์การคุยกันก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าไม่ควรจะเปิดเผยเพราะเป็นการสนทนาแบบส่วนตัวฟังเสียงนายกที่พูดถึงเรื่องคลิปเสียงครับ
ค่ะจริงๆก็เราก็ประเมินเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก็ถ้า ต้องสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลหรืออย่างไรก็พร้อมนะคะในการที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ชี้แจงเพราะว่าจริงๆอย่างคลิปเสียงที่หลุดออกมานั้นก็ขอยืนยันว่าก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วผู้นำแต่ละประเทศก็ใช้เจรจากันอยู่แล้วก็จะเห็นได้ชัดค่ะว่าในคลิปเสียงจริงๆแล้วตัวดิฉันเองก็ไม่ได้ได้อะไรนะคะแล้วดิฉันก็ไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียอะไรนะคะ